โอ้ น่ารักเลย
จะมีคอกี้ครับ วันนี้มีปอมแพนด้าครับ
นี่ครับผม
ปอมแพนด้า ปอมหน้าหมี มีคอกี้ขนสั้น คอกี้ฟูซี่ขนยาวครับ
อ๋อไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนพี่ตัวนี้เป็นแพมโบกธรรมดาครับ จะเป็นขนสั้น ถ้าข้างบนมันสวยเลยพี่เทพๆเลย คอกี้ขนยาวน่ารักมากถูกต้องครับผม
ยาว อันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
เฮบิฮิเมะ Exotic ค่ะเฮบิฮิเมะ Exotic
อ๋อครับผม จำไม่ได้ชื่อยาว อ๋อนี่ใช่ไหมเฮบิอ๋อ ชื่อร้านอ๋อครับผม อันนี้ขายเป็นสัตว์ exotic นะครับพวกงูพวกอะไรพวกนี้เนาะ
มันเป็นฝอยมันเป็นฝอยแล้ว
ครับผม
แต่มันเป็นเกล็ดมันก็จะแบบเป็นน้ำหนัก
งูขาวตาสีฟ้าเนาะเพศเมีย
มันถูกกว่าจิฟซี่ ชอบ เอ็น บี ก็ทรงนี้ก็ได้ครับ
ตรงนี้เนาะ
นี้ก็ประมาณนี้ก็ได้แต่ชอบฮอลแลนด์ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเปิดกรงให้พี่ถ่าย
ได้ครับผม
ราคาผมติดไว้ที่กรงหมดแล้วราคาตามนี้เลยครับ
ราคาตามนี้เลย อันนี้เป็นฮอลแลนด์เนาะ M นี่ตัวผู้เนาะ
ใช่ M ตัวผู้ครับของเราจะเขียนเพศเขียนราคาไว้ให้เลย
ฮอลแลนด์นี่จะเป็นพวกหูตกใช่ไหมหูตก
ใช่ครับหูตกตระกูลที่เล็กที่สุดโตเต็มที่จะโลแปดขีดครับอันนี้ก็จะ
อันนี้อันนี้เต็มที่ยัง
ยังลูกเขา
ยังนะโอ้ยัง <laughs> ประมาณนี้เลย อย่างนี้กี่เดือน
ประมาณเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งเนาะ สองพันถ้วนเลยอุ้ยตัวนี้น่ารักเลย สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเดินจตุจักร สัตว์เลี้ยงกันบ้างนะครับผมซอยนี้อุ้ย ร้านนี้เนาะโอ้มีตุ๊กแกเนาะมีตุ๊กแกหางอ้วนเนาะ ตุ๊กแกเสือดาวมีงูสัตว์เลี้ยง นี่ครับ ด้านในยังมีเพียบเลยโอ้โหเข้าไปชมได้ นี่ครับ ก็มีตุ๊กแกตุ๊กแกเสือดาวตุ๊กแกหางอ้วนอะไรประมาณนี้นะ โอ้ร้านนี้ ร้านนี้งูเยอะมากเลยนี่ ราคาประมาณนี้นะทุกคนนี่ สามพันห้านะครับผมนี่อะไรนะไฮโป อ่านไม่ค่อยออกเนาะ เออประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ครับ โอ้ตัวนี้สามพันห้าแล้ว ตัวนี้เก้าพัน
จะดูดความชื้นดูดอะไรเข้าไป
ประมาณนี้อะไร โอ้ บรรยากาศดีมากครับร้านนี้ อันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
เฮบิฮิเมะ Exotic ค่ะเฮบิฮิเมะ Exotic
อ๋อครับผม จำไม่ได้ชื่อยาว อ๋อนี่ใช่ไหมเฮบิอ๋อ ชื่อร้านอ๋อครับผม อันนี้ขายเป็นสัตว์ exotic นะครับพวกงูพวกอะไรพวกนี้เนาะ
มันเป็นฝอยมันเป็นฝอยแล้ว
ครับผม
แต่มันเป็นเกล็ดมันก็จะแบบเป็นน้ำหนัก
งูขาวตาสีฟ้าเนาะเพศเมีย
มันถูกกว่าจิฟซี่
โอ้ราคาตามนี้เลย
现在还可以聊表。
วันนี้ก็มาเดินจตุจักรโซนดีเนาะพอดีเจอร้านนี้แล้วเพิ่งเปิดใหม่ผมก็เลยแวะมาถ่ายเนาะแต่ไม่ได้มาหลายอาทิตย์แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเปิดเปิดนานหรือยัง มีราคาประมาณนี้นี่ สำหรับสายงูเนาะสายงูสายเวียดกิ้งก่าอะไรพวกนี้ ร้านนี้เนาะ จัดร้านสวยงามดีนะครับผม โอ้ โหตัวนี้สวย ร้านนี้ดีนะมีราคาบอกไว้เสร็จสับเลยนะว่าสีอะไรราคาเท่าไหร่เนาะ
这个好多少钱？
ประมาณนี้ ขอโทษนะครับ
这两个是，哎，
นี่นี่ ตุ๊กแกเสือดาวโอ้ ตัวนี้ วาย สองหนึ่ง ประมาณนี้เลยครับทุกคนนี่ ก็ใครสนใจนะมาเดินชมได้นะร้านนี้ แอร์เย็นด้วยครับผม ขอบคุณมากนะครับ ร้านเฮบิ
这种是什么？直接基因不好。
โทษนะครับโทษนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ ตัวนี้ลายสวยมากเลยอย่างนี้เท่าไหร่นะพี่
อันนี้ไม่มีเกรดครับสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าเนาะ ขอขอชื่อร้านอีกรอบเฮบินะ
เฮบิฮิเมะครับ
เฮบิฮิเมะแฟมิลี่อ๋อเป็นร้านสัตว์ exotic เลยนะ
这个我也看不懂，我觉得这个看起来
อันนี้โซนดีซอยอะไรพี่
โซนดีซอยเก้า
โซนดีซอยเก้านะครับผมขอบคุณครับผม ครับเดี๋ยวเราไปเดินชมร้านอื่นกันต่อนะทุกคนนะ
ฝากมาเป็นพี่บอลเลย
คนเยอะมากเลย นี่นะโซนดีซอยเก้า เดินตรงออกมานะถึงร้านนี้เลยครับ เฮบิฮิเมะนี่ ชื่อญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเนาะ สายงูสาย exotic เนี่ยมาชมกันที่ร้านนี้ได้ มีราคาบอก เจนซูร้านนี้เจนซู โซนนี้แบบมาเรียกแมงมุมเนาะแมงป่องงูอะไรเยอะเลยโซนนี้ นี่ครับผมโอ้ โอ้ตัวนี้ ยังใหญ่นะเดี๋ยวเราเราเดินไปชมเรื่อยๆนะเพราะปกติเราก็เดินโซนดีแต่ไม่ได้มาซอยนี้เท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็จะเป็น ร้านนาริชช็อปเนาะใครมา ซื้อของก็มาที่นี่ได้นะนาริชช็อปโซนดีซอยเจ็ดนะ อุปกรณ์อ accessory สัตว์เลี้ยงเยอะมากเลยร้านนี้
คุณกระโดดพี่ต้อมกระสอบนึง
เดี๋ยวคลิปนี้ อี พี นี้พาเดินโซนดีนะ ความสำรวจโซนดีกัน ร้านไหน ขออนุญาตเข้าถ่ายได้ก็โอเคร้านนั้น <laughs> ผมก็เข้า อ่ามีคนถามทำไมไม่ไปถ่ายร้านนู้นร้านนี้อ๋อเป็นบางร้านนะเขาถ่ายได้บางร้านถ่ายไม่ได้อะไรครับ ก็ไม่ได้โอ้ร้านนี้ก็มีพวกนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะ นี่ครับเอาไว้ทำไรนี่ก็บอกอยู่นะที <laughs> เฮ้ยไว้ให้เม่นแคะอยู่อะไรนะพวกแมวพวกหนูอยู่ได้เนาะเป็นบ้านเป็นซุ้ม อืม ร้านแมวเนาะนี่ เดินมาตรงนี้อ๋อมาโผล่ตรงนี้สวัสดีครับพี่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผม
มา มาถึงนี่แล้วก็อัปเดตราคาหน่อยพี่มาเดินดูร้าน
อ๋อได้ครับพี่ ดูได้ครับผม
ขออนุญาตเนาะเข้าไปที่นี่
ครับผมด้านในได้เลยพี่
อ่ามาดู ร้าน Nutty Baby Dog นะวันนี้มาชม
โต้โต้เสียบหลอดเอาไว้ห้องนู้น
โอ้ น่ารักเลย
จะมีคอกี้ครับวันนี้มีปอมแพนด้าครับ
นี่ครับผม
ปอมแพนด้าปอมหน้าหมีมีคอกี้ขนสั้นคอกี้ฟูซี่ขนยาวครับ
อ๋อไม่เหมือนกันเนาะอันอันนี้อันนี้
ไม่เหมือนพี่ตอนนี้เป็นแพมโบกธรรมดาครับจะเป็นขนสั้นถ้าข้างบนนู่นสวยเลยพี่เทพๆเลยคอกี้ขนยาวน่ารักมาก
ขนยาวแบบนี้
ถูกต้องครับผม แล้วก็จะมีเป็นบีเกิลครับพี่
บีเกิล
ใช่ครับเชียวว่าครับ
ชิวาว่า
ใช่ครับผม แล้วก็จะเป็นนี่ครับคอกี้ชุดหนึ่งเป็นขนสั้น tricolor ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ครับทีเด็ด
อ๋อ tricolor
อันนี้จะเป็นเอ่อฟูซี่
ฟู ซี่
French Bulldog
อ๋อ French Bulldog
จะเป็น French Bulldog ที่มีขนเอาง่ายๆเลยเขาเรียกว่า French Bulldog ขนยาว
อ๋อ
ใช่ครับ
French Bulldog ขนยาว
ใช่ครับ
อืม นี่ก็ปอมใช่ไหมปอม
ปอมครับพี่ปอมตัวนี้มีเจ้าของแล้วครับ
อ่ามีคนจองแล้ว
ใช่ครับผม
ตัวนี้หน้าหมีไหมพี่หน้าหมี
ตอนนี้หน้าหมีครับเป็นสี black tan ครับตอนนี้เป็นลูกสุนัขที่บ้านครับ
อืม มีคนจองแล้ว
ครับผม
ขอราคาหน่อยพี่ราคา
อ่าราคานะครับเริ่มจากปอมเลยพี่
รับรับแสนไหม
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อครับผม
เริ่มจากปอมเลยครับพี่
อ่าครับผม
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยมี
หมื่นแปดถึงหมื่นสามอ่าหมื่นสามถึงหมื่นแปดอ่าครับผม
ใช่หมื่นสามถึงหมื่นแปดใช่ครับถ้าคอกี้นะครับพี่
โอ้สองสองจะได้
<laughs> คอกี้เริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเหมือนกัน
นี่นะครับผม
พิเศษเลยขนสั้น จัดให้แจ่มๆเลยครับเอาแค่หมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับผม
มานี่เลยครับพี่เป็นคอกี้ขนยาวตอนนี้อยู่ที่สามหมื่นห้า
ฮะ สามหมื่นห้า
ใช่ครับราคาเต็มอยู่สี่หมื่นแปดถึงห้าหมื่นห้า
ครับผม โอ้ราคา
ใช่ครับผมเอาแค่สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพัน
ใช่ใช่ครับสามหมื่นห้าพันบาทมีทั้งหมดห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าราคาเดียวกัน
อ๋อ
ใช่ครับผม
กรงนี้แล้วกรงนี้เลย
แล้วก็จะเป็น อ่ากรงนี้ครับแล้วก็จะเป็นเอ่อบีเกิลครับพี่
บี เกิลสองกรงนี้
บีเกิลจัดไปเลยครับ เก้าพันห้าร้อยสวยๆไซส์สิบสามนิ้วหมาสองเดือนครึ่ง
บีเกิล เก้าพันห้า
ใช่ครับผมจัดให้ครับ
ครับผม
เก้าพันห้าร้อย
แล้วก็จะมีตัว
ตอนนี้ชิว่าครับเหมือนเดิมครับพี่ยังเหลือน้องอีกอยู่อีกสี่ตัวราคาเริ่มเริ่มต้นอยู่แค่ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ
เจ็ดพันห้า
ใช่ครับอันนี้เหมือนกันครับพี่ หมื่นแปดพันห้าร้อย
ขนยาวตัวนี้
ใช่ครับแล้วก็จะมี French Bulldog ตัวนี้ครับเป็นฟูซี่บูลด็อก French Bulldog ขนยาวตัวนี้เปิดอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน
ฟูซี่
ใช่ครับขนยาว
อืมแปดพันห้า
สี่สี่หมื่นห้าพี่
อ๋อสี่หมื่นห้าฟังผิด
ถ้าถ้าคนอื่นขายอาจจะประมาณเนี้ยพี่หกเจ็ดหมื่นได้ขนยาว
อ๋อถึงเหรออ๋อ
ถึงครับพี่ถึงครับ แต่ว่านี้เราแบ่งให้เลี้ยงครับ
อืมราคาแบ่งปัน
ใช่ครับ
โอเคพี่
ใช่ครับผม
ขอบคุณมากนะครับผม
ยังไงขอบคุณมากครับ ฝากด้วยครับ ร้าน Nutty Baby Dog โซน
ครับ
A เอ้ยโซน D ครับโซน D Dog ซอยเจ็ดโซนจตุจักรพลาซ่า
โอเคขอบคุณครับผม
ครับผมสวัสดีครับพี่
ครับ มาดูร้านพี่นัตตี้นะแล้วก็ไปดูโซนอื่นต่อ
ไม่ปีนปีนไม่ปีน
สนมากเลยตัวนี้ <laughs> ตัวนี้สน
สุดๆเลย ปีนไม่หยุดเลย
หน้า
ตัวแสบ
หน้าเลี้ยงเลยนะหมานี่ผม
ตัวตึงตัวตึง
อ๋อมีตัว มีตัวชงด้วย <laughs> ขอบคุณมากครับผมพี่
ครับผม
มาเราไปชมร้านอื่นกันต่อ โซนนี้ก็ประมาณนี้เนาะมีหลายร้านเลย นี่ครับ มีที่ร้านไหนอีกเนาะแถวนี้ แถวนี้ก็จะเป็นร้าน วิรัตเนาะขาย เดี๋ยวมาซื้อของร้านนี้แหละแต่เราเดินเดินถ่ายถ่ายคลิปกันก่อน อืม อืม อืมร้านมาดามแรบบิทโอ้ กระต่ายเพียบเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาขอถ่ายเนาะเดินที่อื่นก่อนดีกว่า มาเดินชม บรรยากาศ มาดูโซนนี้นะ วันนี้ก็เดินแบบถ่ายแบบเรียวๆแล้วเนาะไม่ได้ถ่ายเป็นพิธีกงพิธีการอะไรเนาะเดินดูอัปเดตไปเรื่อยๆโซนดี อ่าร้านนี้ แวะมาดูร้านนี้ดีกว่า Rabbit Instinct นี่ ไปดูกระต่ายร้านนี้ดีกว่านะครับทุกคนนะอืม ขออนุญาตนะครับผม อืม ครับขออนุญาตครับผม
เชิญครับ
มาชมกระต่ายนี่เนาะวันนี้มาเดินโซนดีอืม สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มี
สวัสดีครับ
แนะนำตัวไหนบ้างพี่
ก็ถ้าชอบ เอ็น ดี ก็ทรงนี้ก็ได้ครับ
ตรงนี้เนาะอืม
ใช่ ทรงนี้ก็ประมาณนี้ก็ได้แต่ชอบฮอลแลนด์ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเปิดกรงให้พี่ถ่ายดู
ได้ครับผม
ราคาผมติดไว้ที่กรงหมดแล้วพี่ราคาตามนี้เลยครับ
อืม ราคาตามนี้เลยอันนี้เป็น ฮอลแลนด์เนาะ เอ็ม นี่ตัวผู้เนาะ
ใช่ เอ็ม ตัวผู้ครับของเราจะเขียนเพศเขียนราคาไว้ให้เลยพี่
อืม ฮอลแลนด์นี่จะเป็นพวกหูตกใช่ไหมหูตก
ใช่ครับหูตกตระกูลที่เล็กที่สุดโตเต็มที่จะโลแปดขีดครับอันนี้ก็จะเชื่องขี้อ้อน
อืม อันนี้อันนี้เต็มที่ยัง
อย่างลูกเขาครับเดือน
ยังเอายัง <laughs> ประมาณนี้เลย อย่างนี้กี่เดือน
ประมาณเดือนครึ่งครับ
เดือนครึ่งเนาะ สองพันถ้วนเลยนี่อุ้ยตัวนี้น่ารักเลยเนี่ย หูตั้งเอ็นดีเนาะนี่
เผื่อใครอยากขยับเกรดมาเป็นพวกตัวสวยๆดูบ้าง
สามพันห้าครับผม โอ้ตัวนี้ตัวนี้มีจองแล้วอันนี้ อันนี้สีอะไรครับเนี่ย
Broken Chin ครับพี่ข้างหลังเป็น Broken Choc
โบเคนชิน อ๋อ เมื่อก่อนผมก็เคยมาซื้อกระต่ายร้านพี่นะ ที่ร้านอยู่ตรงนั้นข้างนอก
คุ้นๆ ใช่ใช่ใช่หัวมุม
นานมากแล้ว
สิบกว่าปีแล้วสิบเจ็ดปีแล้วมั้ง
เพราะเมื่อก่อนผมอยู่กรุงเทพแล้วก็มาซื้อของ
เหรอ อืม
นี่นี่ซื้อไปสองตัวไปเลี้ยง อันนี้ก็ขายแล้วเนาะ โอ้นี่คือ
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นติดจอง
ออกมาแล้วเอออันนี้ตัวเมียเนาะ นี่ Holland Lop สองพันบาท นี่ประมาณนี้ นี่คือตัวโชว์ อันนี้โซนอะไรซอยอะไรพี่
โซนดีด็อกซอยแปดครับห้องดีหนึ่งสามเก้าครับ
ดีด็อกซอยแปดอืมครับผม พี่ชื่ออะไรนะเจ้าของร้าน
ชื่อรักครับ
ชื่อรักเนาะ อ๋อโอเคครับผม เดินมาเที่ยวเนาะมาดูราคา เดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตตรงนี้หน่อย Holland Lop ตัวเมียนะอันนี้หนึ่งพันเก้าร้อยโอ้น่ารักเลยตัวนี้กำลังกินเลย อย่างนี้เรียกสีอะไรพี่
ตัวนั้นจะเป็น Blue วี เอ็ม ครับ
Blue วี เอ็ม
ใช่อย่างนี้นะจะเรียก วี เอ็ม มียีนของพวกเวียดนาม
อ๋อ
เวียดนามมาจะเป็นพวกกลุ่มตาฟ้ามา
อืม
อันนี้น้ำส้มสีคลาสสิก
สีคลาสสิกสีส้ม
ใช่ สีนี้ลูกค้าหาตลอด
ตรง ตัวเมียเหมือนกันพันเก้าผมมีหลายสีเนาะประมาณนี้เลยครับผมทุกคนร้าน Rabbit Instinct นะอยู่โซนดี ซอยสิบใช่ไหม
ซอย
ลืมลืม
ซอยแปดครับ
ซอยแปดซอยแปดอ๋อโอเคก็มาเจอกับพี่เขาได้นะพี่รักนะครับผมนี่น้องตัวนี้ขอบคุณมากนะครับผม
ครับยินดีครับพี่
นะเราไปเดินดูชมกันร้านอื่นต่อนะทุกคนนะอันนี้มินิเล็กเหรออ๋อ
คนก็ไม่อยู่
ขนกำมะหยี่ตัวนี้เริ่มต้นเท่าไหร่พันห้าเป็นแบบนี้เนาะนี่ เล่นกล้องด้วยไฟแบบนี้ กล้องมันจะมืดๆหน่อยขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ปิดอยู่เนาะ
เริ่มเปิดให้พี่เขาครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับนี่ร้าน Rabbit Instinct อยู่โซนนี้ร้านพี่รักเนาะเห็นประมาณนี้เลยโซนดีหนึ่งศูนย์แปดไม่ใช่เนาะฝั่งนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเดินดูต่อแล้วอ้าว
นี่ร้านร้านพี่ผม
นะร้านนี้เหรอ
ใช่เนี่ยร้าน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 เฮีย
โอเค
ร้านเฮียพี่ชายผม
อ๋อผมสวัสดีครับ
เข้าไปถ่ายได้นะ จากช่อง YouTube ลูกค้าเยอะนะพี่ ลูกค้ามาทางได้พี่พี่ชายผมเอง
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขออนุญาตนะพี่อ่าเดี๋ยวจะชมนะมีปลา อันนี้เป็นปลาทะเลเหรอ โอ้
เราก็จะขายได้ง่ายขึ้น แต่ บางอย่างมันแพง
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากัน สมมติพี่จะขายไม้สัก
สีสวยมากเลย
คนที่พี่ไม่มีทางขายถูกกว่าราคาที่พี่เชียงใหม่แน่นอน
ก็อยู่โซนดีเหมือนกันเนาะ ใครจะมาก็มาได้เลยนะนี่โอ้ อันนี้ปลาอะไรเนี่ย เฮ้ย เท่ดี
ซื้อออนไลน์ถูกกว่า
ปลาแปลกๆนะอันนี้
เช่า
อ่า
ไปส่งแบบพี่เรียกกันตอนตอนเย็นนะเดี๋ยวไปทำที่ไปที่ไอไปถึงบ้านก่อนแล้วจะส่งแกไม่ต้องมา
โทษโทษนะครับพี่ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรพี่
ครับผม
อย่างนี้เขาเรียกปลาอะไรนะครับ
ตัวไหนเอ่ย
เนี่ยตัวนี้อ๋อปลาเป้าเหรอ
เป้าเป้าจุด
ครับ
อ่าวาเลนตินี่ครับ
อืมอย่างนี้ราคาไงพี่
อ่าแอมดูราคาให้หน่อยครับเป้าถามพี่เขาถามลงยูทูบ
ขออนุญาตนะอย่างนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ปักเข้าตัวนี้
จำไม่ได้
เป้าตัวนี้พันแปด
พันแปดอ๋อ แล้วไอ้ที่มันเป็นอย่างนั้นพันอะไรครับ
อันนั้นเป็นปลาวัวขนค่ะ
ปลาวัวขนเหรอโอ้ ราคาเหมือนกันไหม พันแปดเนาะอ๋อขอบคุณครับผม อันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
ลิปซีดครับ ลิปซีด
ลิปฟีด
ลิปลิปซีด
ลิปซีดอ๋อครับผม อยู่โซนดีซอย
ซอยแปดค่ะ
ซอยแปดนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็จะมีปลาแบบนี้เนาะปลา ปลาทะเลเนาะอย่างเงี้ยปลาแบบหายากหายากหน่อย
ไม่ชัวร์เลยอ่ะพี่ไม่ได้เอาปลาฟิลิปปินส์นี่เขาเลยมันมีที่ฟิลิปปินส์แอฟริกาแล้วก็มาดู
ปลาห้าสิบค่ะ
พี่ใหม่
โอ้ปลาสวยๆกันเลยครับผม
พี่ใหม่ขายปลาฟิลิปปินส์
ได้เลย
ไอ้สีสวยอันนี้ปลาอะไร เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนไม่ใช่มือเนี่ย
ลีฟีดเนาะชื่อร้านครับผม
แต่ว่า
โซนดีซอยแปด
ทุกอย่างก็ต้องดูเองด้วย
อยู่ตรงข้ามร้านกระต่ายนะครับผม อ๋อ บรรยากาศโซนดีนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเมื่อกี้เดินไปซื้อของนะโอ้โหเต็มเลย กลัวร้านจะปิดก่อนนะก็เลยหยุดถ่ายแล้วไปซื้อของโอ้มี มีแมว ตัวนี้ตัวนี้ ตัวน้อยเลยอ่ะ ตัวเล็กนั่นเท่าไหร่พี่ตัว สฟินป่ะ
หมื่นเก้า
หมื่นเก้าเนาะโอ้ไซส์นิดเดียวเอง อายุเขาน้อยเหรอประมาณกี่เดือน
ตัวเขาเล็กครับ
อ๋อตัวเขาเล็กเลยค่ะตัวเล็ก
จะสามเดือนแล้วครับ
อ๋อ ขอบคุณนะครับผม
ครับยินดีครับ
อืม โอ้แมวมีหลายตัวเลย
ถามได้นะคะ
นี่ครับร้านตรงนี้เนาะมีแมวมีอะไรเนาะเพียบเลย
เป็นเมนคูนพี่เมนคูนเบงกอล
อืม อ๋อ เบงกอตัวไหนอ๋อตัวนี้เหรอ
ฝั่งนู้น
อ๋อฝั่งนี้เลย
นู่นมันนอนอยู่หลังกรงครับเป็นแมวลายเสือ
อ๋อ แบ่งแบ่งฝั่งกันเนาะ
ครับผม
อย่างนี้เริ่มต้นเท่าไหร่มั้งครับราคา
เอ่อห้องนี้จะเริ่มต้นที่ จริงๆมันก็มีหกพันก็มีนะอย่างคู่นะตัวละหก
อ๋อสตาร์สตาร์ทหกพันบาทเนาะ
ครับ
แล้วมีหลายราคาขึ้นไปเลย
สองสามหมื่นประมาณ
อืม เบงกออย่างเดียวเลยอันนี้
เบงกอลมีสองตัวครับแล้วก็มีเมนคูนห้าตัว
อ๋อ อัน เมนคูน
ตัวนี้สกอตติชครับครับเนี่ยสกอตติช
อ๋อตัวนี้สกอตติช
ได้บีบีเป็น exotic ครับ
อืมครับผม ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ร้านอะไรคิวแคท
คิวแคทครับเลขที่หนึ่งห้าหนึ่งเปิดทุกวัน
ราคาก็มาดูหน้าร้านเนาะมาสอบถาม
ได้ครับได้ได้ราคาต่อรองได้ครับ
ก็มี Scottish Fold เนาะมี เบงกอล
สฟิงค์
สฟิงค์อ๋อ
เมนคูน
เมนคูน
exotic shorthair British Shorthair ครับ
อ๋อครับผมมีขอบคุณมากนะครับผมครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ
โซนนี้ก็ประมาณนี้นะอุ้ยนี่อะไร มีหนอนแช่แข็งด้วยอันนี้คือร้าน ร้านนี้อย่างหวาโรงงานนี่ หนอนแช่แข็ง เนาะอ่านี่เป็นเขาท่าเขาท่า อาหารเสริมสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเนาะนี่ก็มี โรงงาน นะเปิดตรงนี้เนาะ โอ้ยร้านนี้ น้องแมวน้องแมว โอเคเนาะบรรยากาศโซนดีก็มีตรงนี้นี้ วันนี้ก็มาเดินดูโซนแต่อ่าซอย <laughs> ลิ้นพันกันเลยของของหนักนะอยู่ของหนักลิ้นพัน
ไอ้ขายด้วย
วันนี้มาอัปเดตในโซนดีนะแต่ละซอย มีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้าง หลักๆก็เป็นน้องหมาน้องแมวแล้วก็มี exotic เป็นบางร้านนะมี มีปลา
下面上面
แถวนี้ก็เป็น
สอบถามได้นะครับ
สัตว์เลี้ยงเนาะเกรดค่อนข้างจะพรีเมียมราคาก็จะสูงหน่อย ประมาณนี้นะ
ราคาตรงที่บางบัวทอง
โอ้
ได้
โหตัวนี้เลย
เอามาฝากได้เอามาอะไรได้
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ ลองดู
โทษนะครับพี่อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
ตัวไหนเอ่ย
อันนี้ใช่ไซไหม
ใช่ครับเป็น Woolly Coat ครับ
เท่าไหร่พี่
Super Woolly Coat
อ๋อครับ
ตัวนี้สองหมื่นห้าครับผมพร้อมใบเต็ม
สองห้าเนาะ อ๋อมีใบมีใบเพชรด้วย
ใบเพชรเต็ม ใช่ครับใบเต็มใบเต็ม
อย่างนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้เจ็ดสิบวันเองครับ
เจ็ดสิบวันนะโอ้โหตัวใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่
เออ แข็งแรงด้วยคึกคึก
ใช่ครับนี่เป็นพี่น้องกันมีอยู่กับตัวขาว
อืม ขอบคุณมากพี่
ได้ได้ได้
ร้านอะไรนะ Exotic Bully
อ่าใช่ครับจะ เน้นบูลลี่
Exotic Bully Thailand มีน้องหมาเนาะนี่ตัวนี้น่ารักไซตัวนี้โอ้โหขนฟูมากเลยขอบคุณมากนะครับพี่ครับครับ อืมโซนดี ซอยอะไรไม่แน่ใจ
ขายหรือเปล่า
ประมาณนี้นะ ร้านนี้ ไม่เห็นมานานแล้วนะ <laughs> ขายริง ชิวาว่าหกพันห้าเนาะ
它现在是尴尬期，你要养大了才会漂亮的。
哦，养大会变金一点是吧？
对啊。
不是，应该是绿的吧？这个绿也是绿的。
อ่า โอเคครับผม คนเยอะเลยเนาะเนี่ย เดินเบียดเสียดกันเลยแต่ว่าเราก็เดินขยับมาอีกโซนนึง มาดู เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับผมมาอัปเดตให้ดูนะข้างในว่ามีอะไรบ้างโซนที่แบบ ไม่ร้อนนะโซนแบบนี้เดินล่มๆอันนี้ซอยอะไรเนี่ย ไม่ได้บอกชื่อซอยนะ โอเคประมาณนี้
พี่ตู่รออะไร อ๋อว่ารออะไร
ก็พยายามมาอัปเดตร้านแปลกๆที่ไม่ได้มาถ่ายบ้างนะอ๋อ มีงูครับร้านแลนซูน แลนซูนแบงคอก ตรงนี้ก็อยู่ระหว่างปรับปรุงนะทุกคนก็คลิปนี้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูบรรยากาศ โซนดีนะแปลกๆเราไม่ค่อยได้มาถ่ายนะ วันนี้ก็คือเดินถ่ายแบบร้านไหนเข้าไปคุยราคาถามอะไรประมาณนี้ มีอะไรเนี่ย เอ็กโซโทเปียโอ้ โหมีเต่าด้วยมีเลียดมี มาแอบอยู่ตรงนี้นะร้านแบบนี้เออมีสัตว์ exotic แปลกๆ โอเคนะขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บรรยากาศยามเย็นเดี๋ยวต้องกลับแล้ว เดี๋ยวรถติดนะครับสวัสดีครับผม
รุ่นนี้แหละตัวนี้เลย